สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสมองสบอนเนาะที่เข้ามารับเบิ่งรับชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบ ชาแนล เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยจนสิบ่มีกะจิตกะใจเฮ็ดพิสัง คลิปก็จนบ่อยากถ่ายฮอดบ่อยากถ่ายฮอดคลิป เบื่อหน่ายชีวิต ชีวิตปานในละคร เออ แต่ละปีชีวิตสะโบน บ่ได้คือบ้านคือเมืองหมู่บ่ได้มีความสุขคือหมู่ ปีกายนี่ก็มานอน โรงหมอ ญ้อนน้องได้ลูก จนจ่อยจนจองญ้อนนะก็นี่เพื่อสิได้หลานเมือบ้านเมือเลี้ยง ตาก็จนอักเสบเผาหลานแต่ละมื้อละเว็น น้ำตาจะสิเป็นสายเลือด ย้านน้องบ่รอด มาปีนี้ ก็มาเริ่มต้นชีวิต เฮาก็เดือนมกรากุมภา เฮาก็เข้า ปีใหม่บ่ทันเฮิง ก็พออีกแล้วเบิ่ง พอเข้าโรงหมอนอนโรงหมออีกแล้ว ช็อก กะทันหัน มาแบบ บ่ได้ตั้งตัว เฮ็ดหยังนำก็บ่ถูก เออชีวิตสะโบ มันสิพอส่ำนี้บ่เนาะ แต่ละปีข้อยต้องได้มานอนโรงหมอนี่ นอนดมขี้ดมเหี่ยวอยู่ในโรงหมอนี่ ชีวิตข้อยคือทุกข์ยากลำบากแท้พ่อแม่พี่น้อง คือบ่มีความสุขคือหมู่เนี่ยคือมีแต่ความทุกข์แท้ มันสิพอส่ำนี้บ่ชีวิตสะโบน ผู้หนึ่งบ่เป็นกับผู้หนึ่งเป็น ผู้หนึ่งบ่เป็นกับผู้หนึ่งเป็น โอ้ยเนาะ จะแม่นชีวิต จะแม่นมันลำบากลำบน คนอื่น ก็พากันเลาะกันเที่ยวมีความสุข ใช้เงินใช้คำ มีเงินมีคำ หาเงินหาคำได้ เจ้าลงเรือนไปหาเงินยังบ่จุบฮอดค่ารถ
มีกระดูกหมูสิ้นหมูข้าวปุ้นเด้อล่ะข้าวจี่ปาเต้เด้อหมักม่วงเด้อ
ได้มาแหละ มานอนมา เสียแต่เงินเข้าแต่โรงหมอ บ่ได้พิสัง แต่ละปี เบื่อเมื่อยพี่น้องเอ้ย ท้อกับชีวิต บ่อยากเห็นฮอดหน้าเจ้าของ เทื่อก็เบื่อ จักออก เทื่อก็อยาก ย่างผู้เดียวย่างไปเรื่อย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  บ่ต้องเว้าหยัง ไปคือคนไร้ความคิด มัน มันท้อพี่น้อง มันเมื่อย เมื่อยที่มาเจอปัญหา มีมาเจอแบบนี้ซุปีซุปี มันบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อ ครอบครัวคนอื่นเขาก็มีความสุขแท้ ครอบครัวสาวโบมันคือ ลำบากแท้ แม่ผู้เลาอยู่เทิงฟ้านี่เลาสิรู้อยู่บ่เนาะว่าลูก ผู้อยู่นี่ มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความลำบากยากแค้น ส่องลงมาทางลุ่ม แนมลงมาทางลุ่มนี่เห็นอยู่บ่ลูกนี่เนาะ คือลำบากแท้ อยู่ก็ส่ำอยู่ส่ำหมาถูกน้ำร้อน ดิ้นตายแต่ละปี จนสิบ่รอด ปีใดก็ปีนั้น <sighs> ขออ่อนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขออ่อนแอแหน่จักมื้อ ขอท้อแหน่จักเทื่อ ก่อนที่สิลุกขึ้นมาสู้อีกเทื่อหนึ่ง ก่อน สิผ่านพ้นช่วงนี้ไปอีก ขอท้อขอระบายแหน่พี่น้องเอ้ย อืม เบื่อชีวิตอีหลี อยากสิไปไกลๆโลด แนวนี้แหละสิลงเรือนไปก็ดิห่วงหน้าห่วงหลัง ไปก็บ่พอได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตมันพอส่ำนี้ ลงเรือนก็ลงเรือนยาก สิลงเรือนไปหาลูกสิไปหาเงิน พ่อให้นำก้น ลูกสิอดได้บ่เนาะพี่น้อง ลูกก็ให้เท่านั้นแหละพ่อพาให้ ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ อืม มันเมื่อย มันบ่มีกะจิตกะใจ ที่สิถ่าย นี่ก็อยู่กับบ่าวเตาน้องชายหล้าสองคน ตอนสะโบมาบ่ทันฮอดบ้านนี่ก็ อาสะโบแล้วก็ เคยลาวบ่าวเตาอยู่เบิ่งพ่อ สะมวยเบิ่งลูกสองคน บ่จักงัวจักควาย เรือนซาน นี่ก็สะโบมาฮอด มาฮอดก็บ่ได้พักเลยแหว่เข้ามาหาพ่ออยู่โรงพยาบาลเลย กลางคืนมาก็ เปลี่ยนกันขึ้นมาเผาพ่อกับบ่าวเตาเปลี่ยนกันนอน ก็ให้อากับ เอ่อเคยลาวกลับบ้าน กลับเมืองเฮือน อยู่หลายคนก็ ค่าใช้จ่ายการอยู่การกินมันก็ ใช้เงินเนาะพี่น้อง แล้วก็ทั้งเฮือนก็ยากเวียกพาไผก็มีภาระ ไผสิผูกงัวผูกควายค้ำมา ก็เลยให้เมื่ออยู่แต่สะโบกับอัน น้องชายหล้าสองคน เปลี่ยนกันหลับเปลี่ยนกันนอน เปลี่ยนกันเบิ่ง ก็ตอนนี้ก็ พ่อก็ ปกตินี่สิดื้อมามื้อแรกสิโวยวายหมอว่าบ่ค่อยหลับค่อยนอน มีแต่อยากเมือ เว้าให้แพทย์ให้หมอพี่น้องก็อยากเมือบ่ได้ฟังความ เมื่อยแต่ยั่วไว้หมอว่าให้อยู่ ใส่ยาเบิ่งสาม สี่ถึงห้ามื้อ สี่ถึงห้าวัน จังใส่ยาสี่ถึงห้าวันจังสิได้ จังสิได้กลับเพิ่นว่า แล้วก็เอายาเมื่อกินเป็นประจำ ก็สแกนเบิ่งสมองตรวจเช็คเบิ่งสภาพร่างกายเนาะ ตอนที่เพิ่นเป็นก็คือนั่งเล่นอยู่นำหลานแล้วก็หงายหลังลง หงายหลังลงแล้วก็น้ำลายฟูมปากแล้วก็ตาเหลือกตาส้นขึ้นแล้วก็สัก พี่น้องก็หามส่งกันกระทันหัน จนมาฮอดโรงหมอสวรรค์ โรงหมอปากซองเอาบ่ได้ มาแล้วก็มากวดโรงหมอสวรรค์ก็มาสแกนมาเช็คเบิ่งร่างกายเราก็ความดันเรามักเป็นความดันแล้วเราเป็นวิ่งเป็นวิน ความดันสูงแล้วก็ ปกติเราก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเส้นก่อนนะเฮ็ดให้แขนเป็นรอยขี้คร้านย่างขี้คร้านไปเฮ็ดให้บ่มีแรงและบัดนี้เส้นที่สองนี่มันอันตรายกว่าเส้นก่อน มันโผล่ขึ้นมาอีกเส้นที่สอง เส้นเลือดในสมอง มันขึ้นมาอีกเส้นใหม่ เส้นใหม่นี่มันสิเฮ็ดให้อวัยวะส่วนล่างตายแล้วก็เป็นอัมพาตได้ เส้นที่สองนี่เฮ็ดให้แข้งขาสั่นซะพี่น้อง เส้นที่หนึ่งนะแขนผายเทิงเมื่อก่อน และหมอว่ามันเสี่ยง เสี่ยงที่สิเป็นอัมพาตได้ทุกเมื่อ เอาเมื่อบ้านก็ให้ดูแลอย่างดีบ่ให้ปล่อยไปผู้เดียวลางเทื่อนี่อาจสิล้มสักลงผู้เดียวถืกพื้นถืกไผ่แล้วก็แล้ว หรือว่าล้มสักลงใส่ทั้งน้ำทั้งในอ่างน้ำอ่างในแล้วก็บ่มีไผเห็นจั่งซี้ละหมอว่าให้ ให้ดูแลอย่างใกล้ชิดบ่ให้บ่ปล่อยให้บ่ให้ปล่อยไปผู้เดียวย้านมันอันตรายเพิ่นว่า ตอนนี้ก็นอนพี่น้องเอ้ยมีแต่นอนเดี๋ยวนี้ใส่ยาแล้วมีแต่อยากนอนข้าวก็บ่ค่อยอยากกินดอกกินสองสามคำน้ำก็บ่ค่อยกินปานใดนอนแต่อยากนอนต้องใส่ยาคุมก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วพี่น้องเด้อขอบคุณสมองสบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้องเบิ่งอยู่แคมคลอง แต่ก็บ่ทันได้โอกาสออกไปย่างจักเทื่อดอกพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องสบายดี